คุณผู้ชมครับ ตอนนี้มีคอนเทนต์ครับ คอนเทนต์ก็คือ ไม่รู้นะครับว่า เด็กแว้นที่ไหนนะครับมันมาแบบ หน้าบ้านนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่านั่นคือเจ้าของบ้านข้างๆนะครับ แล้วก็เหมือนแบบมันมีเด็กมา เบิ้ลเครื่องแล้วก็ คล้ายๆกับ พยายามจะขับรถแข่งกันในซอยนะฮะแล้วแม่งแต่งชุดนักเรียนหญิงด้วยประเด็นเลยคือมันแบบบึ้นรถไปบึ้นรถมาเนี่ยประมาณ 2-3 รอบแล้วคุณผู้ชมได้ยินเสียงไหม เอามันขับไปแล้วเว้ยเนี่ย แต่ประเด็นเลยคือแม่ง <laughs> มาแบบยกล้อคุณผู้ชม นะแม่งมายกล้อเสร็จปั๊บ แม่งคว่ำเว้ยคือผมเองก็อยากรู้นะครับว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นนะครับก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นนะครับน้องๆเนี่ยมาฝึกยกล้อในซอยคูบอนครับคุณผู้ชมแม่งสมกับเป็นซอยคูบอนจริงๆแล้วไอ้คนสุดท้ายที่ยกล้อเนี่ยมันดันยกล้อได้แต่มันกำคันเร่งค้างครับก็เลยยกล้อค้างอย่างนั้นแล้วก็ไปชนกับ กระถางต้นไม้กับกำแพงเพื่อนบ้านครับแล้วก็รอบก็ตัดอยู่กันนะมัน <laughs> เจ้าของบ้านเพื่อนบ้านก็เลยออกมาดูนะครับแล้วก็สีหน้าโคตรผิดหวังอ่ะคุณผู้ชมนะครับว่าแบบมาทำอะไรในซอยกูเนี่ยแล้วแบบมาก่อความเดือดร้อนให้บ้านฉันอีกด้วยนะครับโคตรผิดหวังในตัวเด็กๆเลยนะครับนะเรื่องราวก็มีทั้งหมดเท่านี้เลยครับคุณผู้ชมเอาละเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาในคลิปกันดีกว่านะครับอันนี้มันเล่าเฉย เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkzTV ครับกับช่วง กูไม่มีคลิปจะลงนะครับกับการที่ เราจะมาเคลียร์ห้องนะครับห้องนรกที่มีแต่ขยะเก็บเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งตอนนี้ครับก็คือเรากำลังเคลียร์ขยะเข้าบ้านใหม่อยู่นะครับแล้วก็คนที่มาช่วยเราในวันนี้ก็คือ สมาชิกแก๊งพี่บันนั่นเอง นะครับวันนี้ก็จะมาเป็น ทำหน้าที่จับกังแล้วผมก็จะเป็นคนถ่ายตรงนี้คือขยะอันล้ำค่าเยอะแยะมากมายนะครับที่เราทำการเคลียร์ออกมานะฮะดูนี่ฮะโอ้โหหมอนนี่เป็น first aid อย่างเงี้ยโอ้โห PUBG นะครับข้างในนี้ไม่รู้มีอะไรอีกบ้างเยอะแยะไปหมดนะฮะเดี๋ยวผมรื้อให้ดูนี่มีผ้าปูที่นอนปลอกหมอนเก่าๆโอ้โห ใครที่แบบเป็นนักสะสมขยะนี่คงชอบเลยนะฮะเนี่ยวันนี้ก็คือ ทีมงานที่บันนะ ไปเจอ <laughs> หลายๆอย่างนะที่เป็นขยะก็เอามาเล่นกันนะครับก็คือของบางอย่างเนี่ยมันก็ยังดีอยู่ใช่ไหมพี่
ยังไม่ใช้งานเลยครับ
ยังไม่ใช้งานเลย
ยังเนี่ย อันนี้ก็ยังดีอยู่
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
มีอยู่นะเนี่ยขนมพัดลมมัน
อ๋อเหรอมีอยู่ <laughs> โอเค
นี่สมบัติล้ำค่า
มีสมบัติใช่ไหมมีแบบกล่องเกมมีเยอะมากนะขยะบ้านนี้นี่มีอะไรก็ไม่รู้นะฮะแบบพวกจอเก่าๆอุปกรณ์แต่งรถ
มันช้าง
นะมีกล่อง เน่าๆนี่กล่องการ์ดจอรุ่นแบบ limited ทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โหดู
นี่กล่องเปล่า
การ์ดจอแบบซีรีส์กันดั้มนะครับนะนี่โชคมาสแตงนี่น่าจะเป็นของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับเนี่ยแต่ว่า มันเป็นของติดรถเขามีกันเยอะอยู่แล้วอะไรพวกนี้เดี๋ยวพวกนี้ก็ต้องขนออกไปนะครับพวกนี้นี่บางอันนี่ชิ้นหนึ่งนี่โอ้โหหนักแบบ20โลนะครับเดี๋ยวต้องเอาการ์ดจออีกเนี่ยการ์ดจอเดี๋ยวต้องเอาไปให้คนอื่นนะฮะ
กิจทีวี
นั่นอะไรอ่ะเจออะไรอ่ะ
แก้วอาจจะประมาณ200 ใบ
โอ้ยแก้ว SkzTV
ใช่พร้อมแจก
เฮ้ยยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ย
ใช่เนี่ยครับยังใหม่อยู่เลย
วันนี้ผมผลิตมาน่าจะแบบเกือบ10 ปีแล้วพี่เนี่ย
เนี่ยอยู่
โอ้
3-4 ลังเลย
แจกแต่ถ้าใครอยากได้มากก็ขาย
ใช่
<laughs> ร้อนเงิน <laughs> ช่วงนี้ร้อนเงินคือเสียงในคลิปนี้ก็อาจจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนิดนึงนะแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมมาดูสภาพบ้านตอนนี้คือมันหลายๆคนเนี่ยจำภาพได้คือไม้มันต้องมาดามเขาเรียกว่าฝ้านั่นเองครับฝนตกหรือว่าพายุเข้าเนี่ยน้ำก็จะซัดเข้ามาหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าพวกกล่องแถวๆเนี่ยมันก็จะเปียกใช่ไหมถ้าสังเกตเท้าพี่บันก็คือมันเปียกแล้วใครเป็นเกมเมอร์เนี่ยแม่งคงจะแบบร้องไห้เสียใจแล้วพี่
ของ
พี่เอากล่องคีย์บอร์ดแพงๆมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
เละ
no ผมเนี่ยเอาพวกขยะพวกเสื้อผ้าออกไประดับหนึ่งละอ่ะมาดูฝั่งนี้มีอะไรบ้างเนี่ยนี่น่าจะหมวกไมค์ครับ โอ้ยหมวกไมค์ครับไม่น่าจะแบบ หลายสิบปี ให้ดูเอาพัง นี่น่าจะที่รองพื้นในรถยนต์มีเก้าอี้ gaming gear ด้วยนะครับ <laughs> gaming gear นี่ยุคแรก SkzTV เลยนะเครื่องทำน้ำแข็ง อันนี้ใช้ครั้งเดียวน้ำแข็งใส นะใช้ในคลิปบูมทำน้ำแข็งใสผมจำได้มีกล่องการ์ดจอนะครับเนี่ยโอ้โหรุ่น 3070 มันเครื่องเคี้ยอะไรวะเนี่ยดูสีหน้าคนเก็บครับ
งง
คนเก็บก็เครียด ไม่รู้จะทิ้งอะไรดีทิ้งอันนี้ก็กลัวทิ้งอันนั้นก็กลัวกลัวว่ายังใช้อยู่ไอ้กล่องนี้ผมไม่ใช้ละมันน่าจะมีมูลค่าในการขายปะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ขาย
นี่คือมาร์คไรเดอร์
อันนั้นคืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน <laughs> มาได้ยังไงเอาพังชิบหายหมดแล้วนั่นน่าจะเป็นขาไว้ตั้งพวกไมโครโฟนแน่ๆเลยโอ้อันนี้ผมรู้แล้วน่าจะเป็นที่หมุนรอกปะ
อ๋อ
ที่เอาไว้ใส่เอ็นเอาไว้ใส่เอ็นในรอกตกปลา
โอ้ ผมก็ไม่ได้ขาย
นี่น่าจะแพงอยู่นี่อะไร
ออฟฟิศ
Microsoft Office
ใช่เปิดก่อนมีไหม
ไม่มีหรอกพี่
ต้องแกะดูให้ดีชัวร์อ๋อมีคีย์นี่
เอาเหรอ
เอ
เอามีคีย์ด้วย
อมีคีย์
เอา Microsoft Office มีคีย์ด้วยเอาแม่งของฟรี
ยังไม่ได้ใช้งานเลยครับเนี่ยใช่ยังไง
เอาเหรอ โอ้เอานั่นแหละพี่เอาเถอะ แม่งขยะพี่
เออ
อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย GeForce USB GTX โอ้ยนี่รุ่น Limited Edition เลยนะ
เออขาก็ได้ฟาด
รุ่นนี้หากันให้ควักนะ
โอ้ย โอ้ไม่คิด
เอ้ยอันนี้คือตั้งแต่ซีรีส์10นะเป็น
โคตรเท่
Limited Edition ผมคิดว่ามันไม่มีขาย
64
อันนี้ต้องถามเลยว่าแบบใครจะเอาไปเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ผมว่าขายได้แน่นอน
ประมูล
ประมูลใช่ไหม
ประมูล
เริ่มต้นที่2 บาทนะเป็น USB นะเขาน่าจะผลิตมาแบบเพื่อว่าจากรุ่นอะไรนะซีรีส์7เป็นซีรีส์10มั้ง
โอ้
มันเท่มากเลยเนี่ยดูดิมันเป็น
ไม่มีการ์ดอ่ะ
USB นะครับเป็นเอาไว้เก็บของแฟลชไดรฟ์มันคือแฟลชไดรฟ์ภาษาชาวบ้าน
เชี่ย โอ้ยเกือบละ
ไม่เป็นไรพี่ทิ้งๆไปเถอะมันคืออะไร
ยาใคร
ยาแก้เอด ยาแก้เอด <laughs> นี่พาคุณผู้ชมไปดูนะดูดิดูสภาพนะมันโอ้โห เนี่ยของข้างในแต่ละอันคือแบบมันดีมากเลยทุกคนถ้ารื้อดูนี่คือแบบบางอันนี่ limited edition ทั้งนั้นเลยนะโอ้โหเนี่ยให้คุณผู้ชมดูเนี่ยกระเป๋าแดง กระเป๋าแดงแฟนทิ้ง กระเป๋าเป๊ปซี่เนี่ยเฮ้ยกระเป๋าเป๊ปซี่ what the fuck oh no นี่ก็ต้องทิ้งเหรอครับเนี่ยร้านขายของเก่าน่าจะชอบเลยบ้านนี้แต่ว่าไม่ทันแล้วแหละผมบอกเลย
อันนี้ เก็บ
นั่นคืออะไรวะเนี่ย
เกมกินเหล้า
อ๋อเกมกินเหล้าใช่ไหมไหนมันเป็นยังไงนะพี่เอาไว้ปั่นเนาะ
ใช่ แล้วก็ใส่เหล้าไปโดนใครก็ซวย
ผมว่าพวกพี่ได้ใช้พวกพี่ได้ใช้โอเคโอ้โห
อันนี้เอาอันนี้นี่ ไม่คลิก
เอาเฮ้ยไม่นะนิโม นิโมไปแล้ว
โง่ไปแล้ว
นิโม <laughs> no นั่นอะไรวะเนี่ย โอ้โห มันเป็นที่ถ่วงน้ำหนักของบูม
เก็บ
อันนั้นน่าจะเก็บกล่องใช่ไหม หรือว่าเก็บหมดเลย โอ้ขาจับจอโอ้ขาจับจอทิ้งอ่ะทิ้งอันนี้ประมาณ 2,000 นะทิ้งเอาไว้พี่ ขยะมีตังที่ลูกกิ้งสี งอยหมดเลย
เพื่อ
นาฬิกาเจได
ที่ใด
นาฬิกา What is this
แว่นตาเลแบน
แว่นตาเลแบน
ครับ
เฮ้ยว่ามันขยะเอามาอยู่เลยตรงนี้เอาว่าผมขออนุญาตเก็บไว้แล้วกันพี่
เผื่อมันนั่น
มันของแบรนด์เนมป่ะวะนาฬิกาเจไดโอ้ยเดี๋ยวกล่องแว่นเฮ้ยมุกแท้ป่ะเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยถ้าแท้ หากันได้ควักรุ่นนี้ผมไม่รู้จะตัดข้ามช็อตให้คุณผู้ชมดูยังไงดีคือมัน คือของแต่ละอย่างบางอันมันมีมูลค่านะ คือที่มันช้าเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปทิ้ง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 ได้เลยใช่ไหมพี่มันต้องแบบค่อยๆแกะดูนะครับว่าข้างใน
ชุดสายไฟของ RX
แบบมีอะไรอยู่บ้างเนี่ยอย่างเช่นแบบรุ่นกันดั้มเนี่ยก็จะมีสายไฟสีขาวเอาไว้มอดเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยครับ เนี่ย คือใช่ สีขาว
พวกนี้นี่หายากนะครับเนี่ยเห็นไหมมีสายแบบสายสามสีอย่างเงี้ยโอ้ยขออภัยฮะ
เนี่ยเก็ บ เนี่ยตัวนี้แพง
พวกนี้นี่หายากนะครับต้องมีตามรุ่นเท่านั้นเขาเรียกว่าสายโมเล็กเฮ้ย
อันนี้เก็บเถอะ โอ้โมเดลเพียบเลย
เดี๋ยวอันนี้มัน
โอเค
กางเกง Intel Core Ultra มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะ
วัดฟ้า
นะ นี่มันรุ่นใหม่เลยไหมพี่รุ่นนี้ก็หากันให้ควักนี่มัน figure อะไร
เพียบ
โอ้ยนี่โหบัตรบาหลีเมเจอร์อันนี้เป็นบัตรระดับ VIP เลยนะฮะตัวนี้แหละ
BMW
ป้าย BMW อ๋ออันนี้ผมเป็น คาร์ดเรียนรถยนต์ BMW สอน drift อันเนี้ย Monster Hunter อันนี้ผมไม่เล่นแล้วดิ
ไหมกิ๊ก ของแบบสุดยอดเลย
เฮ้ยกันดั้ม อ๋อนี่มันมาจากไอตัว ROG นี่อ๋อมันมีพวกนี้ด้วยเหรอ
ใช่นี่ ใช่ครับเอา ครับ
เอาไปก็ได้พี่ผมไม่เอา
สวย โอเค เก็บ
นาฬิกาอะไรพี่ทิ้งเลยพี่นาฬิกาอะไรก็ไม่รู้พวกนี้มัน อันนี้จากเกมไอ้สตาร์อะไรทุกอย่าง
เอาไป
มันมาจากเกมสตาร์อะไรทุกอย่างเนี่ยเป็นเกมของไอ้เบเชด้าโอ้โคนัน
อ่ะ โคนัน
โคนันไม่เอา
ไอโคนันแล้วก็มี
ใครจะเอาผมไม่เอาอันนี้คือ
เพลง
แขนขาด อ๋อดาบก็ขาดด้วย
ดาบหาย ผมทำเอง
<laughs> แชงขาดดาบก็ขาดอะเนี่ยเอาเลยพี่เอา
เก็บไป
ขยะมีค่า
ผมเก็บอันนี้ไว้
นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
แล้วก็มี
ตุ๊กตุน
อันนี้จากดอทเอ
นี่ดอทเอเฮ้ยนี่อันนี้ต้องเก็บอันนี้ต้องเก็บ
อันนี้เพลงใช่ไหม
นี่ต้องเติมตั้ง30,000นะถึงจะได้ <laughs> นี่อะไรอ่ะบัตร สักอย่าง
สิง
ยี่ห้อโอเมก้าบัตรทอง โอเมก้าอะไรไม่รู้ทิ้งพี่
มีแต่ขยะล้ำค่าจริงบอกเลยบัง
<laughs> มีแต่ขยะล้ำค่า
ไอ้จะหาซื้อสีเต็มบ้านอ่ะ
อ๋อเหรอนั่นคือสีบ้านนะพี่
ใช่
โอ้ยหมวกโอ้โหหมวกแม็ก แม่งดูเท่ว่ะ เอาไปว่าแต่ว่ามันเก่าแล้วพี่
เอ
เอาไหมพี่
เอา
ไอ้นี่หมวกนี่ผมว่าใบของ 500-600ได้เลยนะเจอหูฟัง
เอหมดแม็ก
<laughs> เจอหูฟัง HyperX
ไฮเปอร์
บอกว่ายังใช้การได้โอเค
ได้ไหม
เอาเลยพี่
เฮ้ยเจ๋ว
ได้ไหม
เฮ้ยแจ๋วเลยนะมือถือที่มีแจ็คอย่างนี้ต่อมันหายากแล้วนะปัจจุบันมันไม่ค่อยมีเลยครับไอ้แจ็คแบบเนี้ย
นี่ลองของดีอีกแบบหนึ่ง
นี่อะไรพี่
เอโอ้โหหูฟังใหม่กิ๊กไม่ได้ใช่
เจ๋ว
อ๋อนี่หูฟังจีนพวกนี้อันนี้ใช้ได้นะแล้วก็เสียงดีด้วย
ลองดู
อันนี้มันเสียแล้ว
นี่อะไรวะเนี่ย What the hell
เครื่องนวด
ใช่เหรอพี่
ใช่
แม่งทำอย่างกับจุกนมบัวเลยพี่
แล้วแต่
ไฟไม่กลัวไฟดูด
ทำแล้วเราเลย
เอาพังแล้วนี่คืออะไร มีของแบบนี้ในบ้านได้ยังไงแล้วทำไมต้องใส่หมวกสองใบพร้อมกัน <laughs> What the fuck เนี่ยใช่ <laughs> ตอนนี้ก็มีเอาเหมือนกันนะ
เก็บไว้ก่อนเคยมีข้อมูลอะไรลึกลับ
อะไรพี่เอ้ยโอ
อะไร
้
เปิดมาย่า
โหนี่แบบข้อมูลลึกลับแน่นอนเดี๋ยวผมต้องไปแอบดูว่าตัวเองเก็บอะไรไว้บ้างเอกสารลับทางราชการนี่
ได้
นี่เมาส์โซวี่โอ้โห เอ้ยเมาส์ยี่ห้อนี้มันตอนนี้เขาหาให้ควักของจริงเลยนะ
ใช่ไหมเอาเก็บ
ใช่แต่ก่อนมัน1,500เดี๋ยวนี้มันขึ้นไป5,000กว่าบาท
โอ้ เนี่ยครับ
ใช่
โอ้โห
คือจริงๆมันควรเท่าเดิมแต่ว่ามันแค่แบบเหมือนกับว่าประเทศไทยมันเลิกนำเข้าแล้วมันก็ขึ้นราคาเป็น 5,000เทปผีซีดีเถื่อน
ของดีใช่ไหมเนี่ย ฮะวันนี้ F3 ไม่มีอะไร
โอเค วัด หอ <laughs> มียังไงไกลตัดหญ้าเลยเหรอเฮ้ยอะไรอะ
ได้อะไรสาม
เฮ้ยฟีฟ่า3อุ้ยเขาต้องโกรธผมแน่นอน
ไม่กิ๊ก ยาวลง
<laughs> ฟีฟ่า3เอาเลยพี่ฟีฟ่าอ่ะหมวก
ของแท้
เพิ่มไป
ใส่แค่หนึ่งใส่เลยแค่หนึ่งใส่เลย
เป็นหมวก3ใบ <laughs> ทำไปเพื่ออะไรมันร้อนพี่ นี่อะไรอะ
เกลือสปาขัดผิว
เกลือสปากัดผิวโอ้ย แค่เห็นยังเหนื่อย
ของดีแง่เก็บไว้
อะไรวะเนี่ย
อันนี้เอาไปละ
อ๋อนี่กล่องอุ้ยกล่อง Sennheiser
เก็บไว้แล้ว
นะครับ ตัวนี้ตำนานเลยนะตัวเนี้ย GSP 650เนี่ย
โอ้ไม่กิ๊ก
ใหม่กิ๊กเลยใช่ไหม
ขอกล่องแล้วกันเพราะว่าผมกับผม
นี่หูฟังให้พี่บันนะครับ ให้ไปตัวแต่ก่อนมันตัวละประมาณ14,000ตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่
อันนี้เก็บ
ทุกคนดูครับ พี่แต่เก็บคนเดียวละมึงเอ้ย ใช้เวลากี่วันเถอะอย่างเงี้ยจริงๆดู ถ้าไม่มีพี่เขามาช่วยเนี่ยตัวนี้ เดซเซกอันนี้น่าจะมาจากไอ้ Watch Dog เกม Watch Dog
บังเอาเก็บไปให้หมดเลยหมดจะเอาไหม
เกม Watch Dog ไม่เอาพี่นี่อะไรอ่ะ
ใหม่กิ๊กเลย
SB
เฮ้ย
Superfly อ่ะ
1,200เอง
1,200 <laughs>
เนี่ย ยังไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ย
เอาไปเลยพี่
ไปหลังนี่ไป
ที่เหลือผมว่ามันน่าจะเป็นแบบพวกเศษเศษแล้วเหรอพี่ ไม่ก็ชุดที่มันเป็นโดนัทกุ้งเนี่ยพี่ยาวว่า เฮ้ย
วาง
กวางขาวอยู่กลางเขา อันไหนพี่
ขนม
ขนม
ยังกินได้อยู่ไหม
แม็กลาเรน
ใช่
เชียร์ให้พี่ลองกินดู60 ปีแม็กลาเรนไอ้หน้ายิ้มนี่คือใครวะเนี่ยแม็กไอ้
ไม่
KFC เหรอ
น่าจะผู้ใหญ่แม็กนะ
อ๋อเหรอผู้ใหญ่แม็กนี่อะไรกันเนี่ย
อ๋อแหวน
แหวน เฮ้ย แหวน ROG what โอ้ใครที่เป็นสาวกพวกแบบแบรนด์คอมพิวเตอร์นี่น่าจะแบบ ร้องเลย
มีมาห้องกับการ์ดเลยนะการ์ด
โอ้ยมีการ์ดด้วยเหรอ
ใช่
Intel Core i9 Gen 12 ปัจจุบันก็ยังใช้ตัวนี้อยู่เนี่ย <laughs> ผมยังใช้อยู่นะ
เดี๋ยวนะ
สวยจังเลยอ่ะ
หากล่องกันเนี่ยว่า
ไอ้นี่คืออะไรวะ
บางมีอะไรไหม
<laughs> เมื่อกี้ยัง2แล้ว3แล้วมาเป็น5แล้วขุมทรัพย์ อันนี้นี่โคตรหายากถ้าใครรู้จัก
แพงโคตร
แพงด้วยนะครับคือจริงๆมันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าหายาก มันคือตัวยืดการ์ดจอนะเวลาที่คุณผู้ชมจะใส่แบบการ์ดจอแบบแนวตะแคงแนวแปลกๆเนี่ยเราต้องเอาอันนี้นะฮะเดี๋ยวให้พี่บันแกะให้ดูมีอยู่ใช่ไหม
มี
นี่ มันเป็นแบบเขาเรียกว่าสาย X10 นะครับ
ใช่
เอาไว้สำหรับนี่สมมติว่าจะใส่การ์ดจอแนวแบบหักแนวแบบ
เดี๋ยว
ตั้งท่าเพี้ยนๆก็ต้องใช้สายเนี่ยแต่ว่ายาวขนาดเนี้ยมันหาแทบจะไม่ได้นะครับ
ฟิวเพิ่งหายผมก็หาได้เลย
แล้วนั่นอะไรวะเนี่ยกระจกเลยวะเนี่ย
กระจก temper
กระจก temper อ๋อมาจากเคสนะ
เคสข้าง
โอ้โห นี่เอาไปทำโต๊ะได้เลยเนี่ย
จะบังได้เลยเนี่ยรู
เอาไปทำโต๊ะได้เลยนะเนี่ย cookie and cream ชุด cookie and brownie ก็คือถ้าพี่ใส่ก็จะกลายเป็นพี่กลายเป็นคุกกี้นั้นชุดแมลงสาบพี่
เอาไปแมลงสาบ
ได้ชุดแมลงสาบ
บังเอามาใส่ตุ๊กตาไว้ไหน
เอ๊ะ ผมว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้นะพี่
ผมว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า
ชุดคุกกี้กับชุดแมลงสาบ
มีประโยชน์ ก่อน
อะไรดิ
ยาลูกก่อน
ใช่เหรอ่
ใช
ใช่ยาบ้า
ใช่
<laughs> ไหนอะไรกระเป๋าอะไรอะพี่
วิกตอเรียเห็นว่าวิกตอเรียซีเครต
โอ้ Victoria's Secret ผมว่าทิ้งเออเนี่ยอะไรอะ
หูฟัง
หูฟังเฮ้ยมันดูหรูจังไง
ใช่กล่องแล้วมันยังไม่ได้ใช้งานเลย
เอาเลยพี่เอาเลยพี่
นะป๊าบ
โอ้โห
เทเด
โอ้หูฟังอะไรไม่รู้
ได้ของดี
เอาเลยพี่เอาไปเลย หนังสืออะไรบ้าง ทะเลไทยเฮ้ยอันนั้นเก็บ
อันนี้ซื้อโป
ไหนหนังสือโป๊ไหน
ในนิยาย
อ๋อนิยายโป๊นิยายเกย์เหรอใครแม่งอ่านนิยายเกย์วะ
โอเค โอเค
เฮ้ยอันนั้นเก็บหนังสือเก็บอะไรลุงลัง
แมกลาเรน
ฮะ
นี่ไง
เนี่ยแม็กลาเรน
โลโก้นี่ไงเห็น
เออว่ะเฮ้ยอันนี้แม่งแพงนี่หว่าไอเวนดูมันลุงลังอะไรนี่เครื่องรางอ๋อเครื่องรางลุงลังเฮ้ยมีซิมการ์ดสมัยไหนเนี่ย
นี่คืออันนี้ยังไม่เสีย
โอ้โห 4G เนี่ยสมัยยุค 4G นี่อะไรนี่ ยาบ้าเอ้ย
ท่านประธานหมิง
พี่บันกินยาแก้ปวดไหมพี่
โอ้โหซาร่า ท่านหมิง
ไหนเฮ้ยประธานหมิงโอ้ย อันนี้เงินนะเนี่ยพี่50 บาทนะ
โอ
ท่านประธาน
้อันนี้ของเขมร
จริงเหรอ
เนี่ยกัมพูชาเนี่ย
เฮ้ย
หายเป็นคนเขมรหรือเปล่าเนี่ย
เหี้ยแม่งเฮ้ยผมเป็นคนเขมร
เขมร
เอ้ยทำไมมีเงินเขมรยังร้านผมเฮ้ยนี่สมุดบัญชีผม
น่ารัก
นะ อย่าหม่องนี่น่าจะทาแล้วแบบน่าจะปวดกว่าเดิม
อันนี้ยังไงเอาทิ้งไปเนาะ
ทิ้งเลยพี่ แต่มันตังนะนั่นน่ะตังนั่นน่ะวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน ไอ้เขมรนี่ทิ้งไอ้เขมรนี่ทิ้งเกะกะยี่ อันนี้คืออะไรอ่ะมอง อันนี้คือ
คนสองคน
ใช่เหรอผู้ชายผู้หญิงอ๋อมันเป็นผม
ใช่ใช่ ใช่ความรัก
ไอ้ผมก็มองเป็นพวกลูกกอกพวกแบบไอ้ผีไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าผีอะไรนะ
ไม่ใช่ โอ้ย
เลี้ยง เขาเรียกว่ากุมารทองกุมารทอง
มันหอมกลาง
กุมารทองกำลังกินลกจากสายลกแม่อยู่โอ้ยตายห่าแล้วหัวผมแม่งทำด้วยอะไร
เอาทิ้งดีกว่า
อุ้ยนี่อุ้ยทวิตทีวี
แข็ง
ฟังอะไรกันไม่รู้คุณผู้ชม
โอ้โห
KZ ฟัง KZ ยี่ห้อ KZ ไอ้ปูนี่คืออะไรอ่ะ
น้องปู
น้องปูเฮ้ย
ไอบ็อกซ์
นี่มัน G-View หรือเปล่าไม่ใช่อ๋อ iBox IT Sonar นี่มันตั้งแต่ยุค G-View เลยนะ
โอ้โห
โอ้โหเฮียนี่มันแบบ มันน่าไปซัดใส่หัวหมา <laughs> ตัวนี้มันอยู่อย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โหนี่แต่สมัยยุคแบบดึกดำดื๋ยเลยอะทุกคน
จีวิวโอ้มีการ์ดจอ
มีการ์ดจออะไรก็ไม่รู้ไม่ไหวแล้วแหละผมว่าอันนี้เกินเยียวยาแล้วทุกคนส่วนนี้คือข้างล่างนะครับหน้าห้องบูมก็
ไม่ไหว
เคลียร์พวกของไร้สาระนะครับอุปกรณ์ตกปลานู่นนี่นั่นนะครับที่ไม่ ได้ใช้ออกไปนะฮะส่วนพวกของออกกำลังกายนะครับเราจะเอาไว้ตรงนี้นะเพราะว่า มันหนักนะครับก็เลยเอาไว้แบบบ้านเก่าถ้าเอาไปไว้บ้านใหม่เนี่ยมันจะเวลาออกกำลังกายคือบูมเขาเล่นหนักมากมันจะกระแทกเสียงดังอะไรประมาณนี้นะก็เลยเอาตรงนี้เอาไว้แบบออกกำลังกายก็คือตรงนี้มีพื้นออกกำลังกายแบบเท่ๆเลยคอมเก่าๆอะไรเงี้ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับคือใจหลายคนก็แบบพี่ครับผมขอได้ไหมแต่มันใช้ไม่ได้แล้วทุกคน เอาไปแล้วมันพังแล้วมันก็แบบนะเสียความรู้สึกอีก อุ้ยโอ้โห เสื้อในตำนาน นี่คือเสื้อในตำนานนะฮะ นี่คือเสื้อตัวนี้ผมผลิตมาตั้งแต่ประมาณ10 11 12 ปีที่แล้วนะประมาณ10 ปีที่แล้วคุณผู้ชมดูดิเห็นไหม10 ปีก็ยังทนนะคุณผู้ชมดูสกรีนนะฮะยังชัดเห็นไหมชัดแจ๋วเลยครับเนี่ยผมจะกลับให้ดู SkizTV เห็นไหมโอ้โหของดีผมบอกแล้วเวลาผมขายของให้ใครนะแบบของมันมีคุณภาพมากแล้วก็กำไรต่ำมากนะพอผลิตกำไรต่ำปั๊บคือก็ในหัวก็รู้สึกว่ากูขายทำไมนะฮะก็เลยไม่ผลิตเสื้อมาขายต่อนั่นเองนะครับก็จะมีพวกบรรดาเนี่ยเสื้อซีดซาร์ดนะฮะอันนี้เป็นไซส์ที่แบบ มันเป็นไซส์ S นะฮะอันนี้ปกติเอาไว้แจกนะครับมันเป็นไซส์สำหรับน้องๆไซส์ S จะขายไม่ค่อยดีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ L ไซส์ XL เนี่ยขายดีแมวเก่าๆมึงมาไงเนี่ย นะฮะอันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปขายด้วยนะครับนี่ครับก็จะมีรถประมาณนี้ เที่ยวหนึ่งนี่ก็หลายบาทนะจริงๆคือมีของอย่างอื่นนะใช่ไหมพี่แบบเคลียร์นี่เคลียร์รอบนอกรอบบ้านด้วยนะครับไม่ได้มีแค่ของในบ้าน นะครับเยอะมากมีพวกบรรดาเขาเรียกว่าเมทัลชีตเก่าๆ โต๊ะเก่าๆในไดหญ้าแบบของไม่ได้ใช้งานนะกรงสัตว์เก่าๆอย่างเงี้ยนี่คือโช้คแมคลาเรนนะครับที่อันนี้มันเสียคุณผู้ชมโช้คแมคลาเรนซูเปอร์คาร์นะโช้คหนึ่งข้างนี่เป็นแสนนะคุณผู้ชมเนี่ย โช้คหนึ่งตัวเป็นแสนนะ นี่ครับ ผลงานในวันนี้ นี่คือบูมเอามาให้โชว์กล้องหน่อยครับเนี่ยช่างก็คืออันนี้มันเป็น crossbow ยิงปลานะครับทุกคนถ้าหันด้านหน้ามาได้ไหมฮะแล้วก็ลองชักให้ดูได้ไหมฮะ
เดี๋ยวชักเลยใช่ไหม
นี่คือ crossbow ไว้ยิงปลาปกติแล้วเนี่ยพวกสายยิงปลานี่จะพกเป็นปืนไทยใช่ไหม พกปืนไทยใหญ่ๆไอ้พกอันนี้ไปได้แม่งแบบแม่งมองหน้าเลยมึงจะมาฆ่ากูหรือเปล่านะครับส่วนอันนี้คือธนูยิงปลานี่เป็น compound bow นะยิงได้จริง
ปลุกยังไง
figure สาวสวยพี่
โอ้โหหลอนที่ไหน
แม่งเหลือแต่ตูดดูดิปลุกอารมณ์นี่เหลือครึ่งตัวข้าจะเอาโซระอาโออิ มิยาบิโลล่านี่เคยดูภาคนรกไหม โซระอาโออิโลล่า
ได้ลูกแล้วได้ลูกแล้ว
นี่ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในวันนี้ครับกับช่วงกูไม่มีคลิปจะลงครับกับการขนขยะหลายๆอย่างออกจากบ้านขยะหรือว่าบ้านเอียงของ SkizTV และ OPZTV นะครับสองพี่น้องที่อยู่ด้วยกันที่เป็นยูทูบเบอร์ทั้งคู่นะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยจริงๆคือมีเยอะกว่านี้มากนะครับแล้วก็ถ่ายเอาที่สำคัญสำคัญมาให้คุณผู้ชมดูนะครับคือขยะในบ้านมันเยอะมากนะครับบางอย่างก็มีค่าไม่มีค่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะก็ต้องมีคนมาช่วยเคลียร์นะครับนะก็ออกไปเป็นกองโตเลยคุณผู้ชมนะครับก็อันนี้คือปิดคลิปด้วยการย้ายเตียงแล้วกันนะครับก็คือผมเนี่ยจะเริ่มเอาเตียงไปนอนในบ้านใหม่ก่อนนะครับก็คือผมบอกเลยว่าการนอนในบ้านใหม่เนี่ย ความรู้สึกครั้งแรกที่แบบบ้านมันตรงอ่ะโอ้โหมันแบบ เดี๋ยวให้สัมภาษณ์กับบูมในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าบูมจะมาช่วยในการยกคอมขึ้นมาในบ้านใหม่นะเพราะว่าการยกอุปกรณ์ในการทำงานหรือว่าคอมพิวเตอร์ หนักๆขึ้นมาในบ้านใหม่เนี่ยต้องใช้คนมีกำลังมากๆนั่นเองครับเดี๋ยวในคลิปหน้าบูมจะมาช่วยยกคอมนะเพราะว่ามันต้องยกกันคนละวันครับงานค้างผมยังมีอีกเยอะมากมายเลยนั่นเองครับก็สำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับรักทุกคนมากๆขอบคุณที่อยู่ร่วมกันมานะครับขอบคุณที่ผูกพันร่วมกันมาตั้งแต่ SkizTV ยังไม่ดังจนถึงในปัจจุบันเลยนั่นเองครับขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกแฟนคลับทุกคนนะครับส่วนบ้านเก่าเนี่ยผมยังไม่ได้ทุบนะคุณผู้ชมนะครับยังเก็บไว้อยู่นั่นเองครับแล้วก็บำรุงรักษามันอยู่ไม่ให้แบบมันทรุดโทรมไปมากกว่านี้นั่นเองครับรักทุกคนมากๆครับสำหรับวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าหากใครผูกพันก็ขอบพระคุณมากๆครับรักทุกคนครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ